งานวงจรตัวพัดลมอัจฉริยะนะครับ ก็คือจะ control เบอร์ของพัดลมด้วยตัว อุณหภูมินะครับผมก็คือตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ อันนี้จะเป็น Relay ที่เอาไว้ควบคุมสวิตช์พัดลมนะครับ อันนี้จะต่อสาม channel นะครับ channel หนึ่ง channel สอง channel สามนะครับ ตามไฟสามดวงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะบอกตัว temp กับ speed นะครับ ก็คือมีสาม speed ตอนนี้ temp ที่สามสิบเนี่ยจะเป็น speed หนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คืออ่าไม่ใช่ ถ้าอ่า ถ้า ถ้ามากกว่าสามสิบนะครับ มากกว่าสามสิบอ่าก็คือมากกว่ายี่สิบเป็น speed หนึ่งนะครับ มากกว่าสามสิบเป็น speed สองนะครับ มากกว่า สามห้าเป็น speed สามนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมันมากกว่ายี่สิบแต่มันไม่มากกว่าสามสิบนะครับ เพราะมันสามสิบพอดี ก็เลยเป็น speed หนึ่งอ่ะต่อมา เราก็อ่า เราก็จะเพิ่มอุณหภูมินะครับ เพื่อให้มันเป็น speed สองก็คือถ้ามันเป็นสามเอ็ดก็คือมากกว่าสามสิบนะครับ ก็ก็จะกลายเป็นอ่า speed สองนะครับ เดี๋ยว เราใช้ไฟแช็กเพิ่มอุณหภูมินะครับ อ่า อันนี้สามเอ็ดนะครับ ก็คือ มากกว่าสามสิบแล้วนะครับ ต่อมาเป็น speed สองแล้วนะครับ Relay ก็สับไปที่ channel สองนะครับ เราทำให้มันเป็นสามห้านะครับ มากกว่าสามห้านะครับ ก็คือสามหกนะครับ อีกองศาหนึ่งนะครับ โอเคสามหกก็จะกลายเป็น speed สาม Relay ก็จะเป็น channel สามแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม